สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Titan Quest Ultimate Edition นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือที่รวมทุก ดี แอล ซี ของทั้งค่ายนี้เลยนะครับ ที่ออกเป็นภาคใหม่นะ เออ ประมาณนั้น ส่วนเรื่องราวของตัวเกมนะครับผมเทพไม่สามารถต่อสู้กับเหล่าไททันได้ เขาต้องการฮีโร่ตัวจริงในการต่อสู้นั่นเองนะครับ เราต้องเข้าต่อสู้กับพวกเหล่าสัตว์เทพในนิยายอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ เกมนี้สามารถซูมเข้าซูมออกได้นั่นเองนะครับ การเล่นก็จะมีตัวรับภารกิจแบบนี้เลยนะครับ ที่เป็นตัว quest ให้เรารับภารกิจนะ ทำการเข้ามาคุยกับเขากัน
You there, salt satyrs!
คุยไปครับ
Men defend. Go down the road.
เกมนี้เป็นเกมที่ ดีนะครับใครที่เคยเล่นในสมัยก่อนนะครับ
Go down the road. Go down the road.
สองพันห้าสองพันหกอะไรประมาณนี้ถ้าผม
Go down the road. Go down the road.
จำปีไม่ผิดนะ
Go down the road. Helos needs your help.
โอเค หมุนได้ไหมเนี่ยแผนที่ก็สามารถเปิดดูได้นะครับ อ่ะ วิ่งมาก่อนเลย มาก่อนเลย
You must have been. Help me!
แล้วจะบวกเขาซะละ
That satyr! Those boars! Stop!
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
I never thought I'd see such. Normally, we would welcome a weary.
อ่า เดี๋ยวเราวิ่งมาแถวๆนี้ก่อน แถวๆนี้ก่อน นี่ไง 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 ไปช่วยเขาหน่อย อ่ะ มา
Hello, I am Ace. The men of this village enter, traveler, enter, traveler, and welcome to Helos.
มีคนให้เรา ช่วยเยอะเหมือนกัน
Enter, traveler, and
โอเค
The waters within this drink from a different drink from a different fountain.
อ่า นี่จะเป็นหมู่บ้านนะครับ
Hello, stranger, please. Our farms
ไป วิ่งไปบวกกับเขากันนะครับ มาแล้ว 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 มา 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 บวกไป บวก บวก ลุมลุมไปนะครับ ของตก อุ้ย ของตก มีของให้ข้าไหม นี่เราวิ่งมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า มา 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 เรียบร้อยครับ บวกหมด บวกหมด ลุมแล้วยังไง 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 บวกหมด บวกหมดครับ แต่ เอช พี ก็ลดนะ ระวังดีๆแล้วกัน โอเค จริงๆเรา เฮ้ย ธนูมา โอเค เอ๊ะ เรียบร้อยครับ เปิดกระเป๋าจังไดนอ ที่ตัวละครนี่ไง เฮ้ย อารมณ์เหมือนเล่นเดียโบเลย มีธนูแล้ว โอเค ชุด ชุดมีแล้วนะครับ นี่ครับเป็นธนูแบบอ่าลูกดอกทิพย์นะ ก็คือสามารถยิงออกไปได้เลย เราว่าเราเล่นมีดโอเคกว่านะ อันนี้นะครับ วิ่งแล้วถอยวิ่งแล้วถอย วิ่งแล้วถอยวิ่งแล้วถอย โอเคเรียบร้อยครับ มามากันหน่อย ไม่ไหวหนีนะครับไม่ไหวให้หนีก่อน ไม่ไหวหนีมาก่อน มาอยู่ตรงนี้ซะนะครับ ไม่ไหวหนีก่อน อ่าจริงๆมันมีเกี่ยวกับระบบพวกธาตุด้วยนะครับต้องรอ level up ก่อนนะ ล่อมาครับ ยังไงเขาก็บอกไว้บอกไว้ นี่ครับ ขวานเท่านั้น เดี๋ยวกลับเข้ามาในเมืองก่อน นี่มี เอ็น พี ซี นะครับที่เราคุยไปกันเมื่อ
We barely have men enough to keep the beasts.
กี้นะ จริงๆเราต้องอ่าน quest แล้วก็ไปทำภารกิจนะ ไอ้น้ำนี่มัน ใช้ยังไงเนาะ บอกเลยว่าอ่าในส่วนของ Titan Quest ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ อ่าอันนี้ล่ะ
If you're going out there, don't go
อ๋ออันนี้จะเป็นร้านขายของนะครับ
It's not safe. Buy what you need here.
ร้านขายของนะครับของที่ไม่ใช้ มาเทรดได้เราก็จะได้เงินมาประมาณหนึ่งนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วเราก็สามารถซื้อของจากเขาได้นะครับ โอ้อาวุธเพียบครับ potion ต่างๆก็มีนะ อันนี้ ล่ะ
I can ease your load.
อืมอื ม
Please turn back and save our farms.
เห็นปะ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับด้านล่างนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะเดี๋ยวเต็มหลอดนะครับ level up นี่ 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 มามา นี่ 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 เรียบร้อยครับ ของตกไหมเฮ้ย ไม่ตกเลยเหรอ ไม่ drop item ให้เลย แย่จริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนหน่อย ซูมออกได้อีกนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นนะ ปึ๊บ โอ้ คนเยอะไปไหน ตัวตัวนี้ไม่กลัวเลยนะครับ สบายสบายครับ โอ้แต่เขาอยู่เยอะว่ะ ไหวไหม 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 อี เอ็กซ์ พี จะอัพแล้วนะครับ โอ้ว้าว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 ของเพียบเลย อืม จัดการไปให้หมดครับ เอาให้หมด จัดการไปให้หมด โห ตัวนี้ อือหือ ถึกจัง level up แล้วนะครับ อ่า เวลา level up นะครับ มันก็จะมี status ให้อัพเนาะ เลือด Energy นะครับ Strength Dex Int นะครับ เราลงในส่วนของ Strength ไปเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับระบบธาตุด้วยนะครับ ในเกมนี้เนาะ ธาตุไฟ พายุ หรืออะไรแบบนี้นะ เนี่ย อ่า อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีตารางให้เราอัพ คือแบบมันค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งนะ อัพไป อ่า อัพตัวบน โอเค เนี่ยครับ นี่สามารถใช้เวทได้ละ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองหน่อย ทำไมเอฟเฟกต์เวทไม่มีวะ มา ลองทักษะเวทดิ เฮ้ย เราไม่ได้อ่าน status หรอว่าเวทเราทำอะไรบ้าง เฮ้ย ทีเดียว เรียบร้อยเลยเหรอ นี่ครับ มันห่อหุ้มตัวอยู่นั่นเอง <laughs> เฮ้ย เอาดี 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 เราไม่ได้เก็บของเลยนะ โอเค เอาเป็นว่าก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ